ครับ ผมครูบอยสกายนะนี่ก็เป็น EP 3 นะครับ ก็เป็น แผนการศึกษา แห่งชาตินะครับ ต้องเติมคำว่าแห่งชาตินะถ้ามันนานขนาดนี้ต้องเป็นเรื่องระดับชาตินะครับ ก็ปี 2560 ถึง 2579 จำเป็นต้องรู้นะครับที่บอกว่า แผนการศึกษาแห่งชาติเนี่ยนำไปสู่การ เป็นเรียกกรอบวางเป้าหมายในการจัดการศึกษาของไทยในปัจจุบันนี้นะครับ แล้วทุกโครงการเนี่ยก็ต้องอ้างอิงแผนการศึกษาแห่งชาติเข้ามาด้วยนะครับ นี่ก็เป็น คร่าวๆนะครับที่ทำ เป็น ชีตไม่สรุปมาให้เพื่อนๆดูนะครับ กรอบแนวคิดแผนการศึกษาแห่งชาตินะครับ ก็คือว่าวิสัยทัศน์เนี่ยก็คือ เป็นการวางแผนระยะยาวนะครับ ก็คือเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพนะครับ ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในศตวรรษที่ 21 นะครับ ลักษณะประมาณนี้เลย wording ก็จะทรงนี้นะครับ 6 ยุทธเนี่ยมียุทธอะไรบ้าง ยุทธแรกเนี่ยออกสอบบ่อยนะครับ ย้ำเหมือนเดิมมั่นคง 2เนี่ยนวัตกรรม กับการเรียน นะนวัตกรรม แล้วต่อมาเนี่ยก็เป็น พัฒนาศักยภาพทุก เพศทุกวัยทุกช่วงวัยนะความเสมอภาคทางการศึกษาคือ wording ที่ 4 ก็ออกบ่อย แต่ไม่มากเท่า1นะครับย้ำเหมือนเดิม คุณภาพชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็การพัฒนาประสิทธิภาพระบบราชการการจัดการศึกษานั่นเอง เป้าหมายเนี่ยก็คือให้คนไทยเนี่ยเข้าถึงการศึกษาเท่าเทียมคุณภาพประสิทธิภาพ แล้วก็ตอบโจทย์บริบทสังคมคอนเทนต์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยก็คือ นำไปสู่เด็กไทย 3 อะไร 3R84 นะครับ แล้วก็ อะไรเนี่ย middle income กับ ดักอะไรรายได้ปานกลางอะไรอย่างนี้แล้วมั้งนะครับ ประมาณทรงประมาณนั้น คนจัดทำก็คือเลขาธิการ สภาการศึกษาแห่งชาติกระทรวง ศึกษาธิการ ศาสนาและวัฒนธรรมนะสมัยก่อนนะ ปัจจุบันเนี่ยก็ตัดเหลือแค่กระทรวงศึกษาธิการนะครับ เป็นแผนระยะยาว 20 ปี นะครับ ก็เป็นการคร่าวๆนะครับ แล้วก็แผนการ ศึกษาแห่งชาติเนี่ยก็มี 4 วัตถุประสงค์นะครับ ที่พาเพื่อนๆ ไปรู้กัน นะครับ ก็คือมี จัดการศึกษาเนี่ยต้องมีคุณภาพ ประสิทธิภาพนะครับ พอมีคุณภาพประสิทธิภาพเนี่ยนำไปสู่คนไทยเป็นพลเมืองดี นะตอบไปเถอะครับอะไรที่มันโลกสวยนะครับ ส่วนใหญ่จะถูกนะครับ เพื่อพัฒนาสังคม แห่งการเรียนรู้คุณธรรมจริยธรรม ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ จริยธรรม นะครับแล้วก็ ก้าวข้ามรายได้ปานกลางนั่นเองนะครับที่ผมบอกไปเริ่มต้นนะ middle ภาษาอังกฤษจำเป็นนะที่เราต้องรู้ 6 ยุทธศาสตร์ของแผนการศึกษาแห่งชาติ ยุทธศาสตร์ของแผนการศึกษา 6 ยุทธนะ ก็ที่อธิบายไปเริ่มต้นมั่นคงนวัตกรรมพัฒนาทุกเพศทุกวัย เสมอภาคนะเสริมคุณภาพชีวิต 6 ก็ ประสิทธิภาพระบบการบริหารการศึกษาพัฒนาแอปนะว่างั้นอันที่ 6นะครับต่อมาก็คือรายละเอียด ไอ เนี่ยนะ รายละเอียดของยุทธที่1นะครับยุทธที่1ก็จะเป็น ความมั่นคงของสังคมและประเทศชาติ นะครับก็คือจะเป็น ความมั่นคงเนี่ยแน่นอนครับ The King ต้องมาก่อนนะ คนทุกช่วงวัยมีความรักสถาบันหลักของชาตินะครับยึดการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุข 1.2 คนทุกช่วงวัยในเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะ กิจ จังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่พิเศษได้รับการศึกษา และเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ 1.3 ก็คือคนทุกช่วงวัยได้รับการศึกษาการดูแลการ ป้องกันจากภัยคุกคามในชีวิตรูปแบบ ใหม่นะครับ โดยได้ เนี่ยลักษณะยุทธหนึ่งก็จะส่งเนี่ยก็คือ The King นะ เขตพัฒนาพิเศษ ดูแลปกป้องภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆได้อะไรเงี้ยนะครับ ยุทธสองก็จะเป็นพัฒนากำลังคนนะครับวิจัยนวัตกรรม นะครับ ก็เป็นแบบ กำลังคนมีทักษะที่สำคัญ จำเป็นและมีสมรรถนะ ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานนะครับก็ยังเป็น ผมก็ยังมองว่าเป็น ไม่ได้สอนให้คนไทย เป็น นายตัวเองก็ยังสอนให้เป็น ลูกจ้างเขาอยู่ดีนะ ยุทธสองนี่ก็ยังไม่ตอบโจทย์สำหรับผมนะ ก็คือสถาบัน ก็คือนะกำลังคนมีทักษะจำเป็นสำคัญตรงกับต้องการของตลาดงานและการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศนะครับ ต้องเขียนว่าตรงต่อตลาดงานของโลกเหมาะกับการประกอบการของโลกอะไรเงี้ย จริงๆเนี่ยอยากให้สอนลักษณะนี้นะครับมันหมดยุคที่ ต้องแบบ ไปทำงานน่ะนะเป็นนายตัวเองเนี่ยสอนให้เด็กเขาเป็นนายตัวเองดิ ให้เขาคิดได้ ขายในไทยไม่ได้มึงก็ขายต่างประเทศก็ได้ บ้าเปล่าจะให้มาขายในประเทศไทยนะครับ ต่อมา 2.2 นะครับ สถาบันการศึกษาและหน่วยงานที่จัดการศึกษาผลิต บัณฑิตที่เชี่ยวชาญ และเป็นเลิศเฉพาะด้านนะครับ ก็ดีนะเป็นเลิศเฉพาะด้านไม่ใช่มนุษย์เป็ด เก่งด้านใดด้านหนึ่งอะไรเงี้ย 2.3 การวิจัยและพัฒนาเพื่อสร้างองค์ความรู้ นะการวิจัย นะพัฒนาสู่การวิจัย ข้อสอบ การศึกษาเน้นสมรรถนะผู้เรียนในการศึกษาสาขาจบออกมาตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานนะครับเนี่ยชอบออกพวกนี้ เป็นยุทธศาสตร์ ไม่ใช่ยุทธศาสตร์พัฒนากำลังคน มีไหมนะครับ ยุทธศาสตร์ที่2คือการผลิตและพัฒนากำลังคนเนี่ยมันจะลักทรงเนี้ยไอ้3ข้อเนี้ยที่ผมอ่านแค่3ข้อเนี้ยคือ มันจะออกสอบกับเจ้าทรงเนี้ยครับเพื่อนๆไม่ได้ออกอะไรยากมากนะครับที่3นะครับจุดออกสอบก็จะมีเนี่ย อันนี้เยอะหน่อยนะ7หัวข้อเนี้ย นะเพื่อนๆก็เป็นการพัฒนาศักยภาพทุกคน ทุกช่วงวัยและ การสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ นะครับ ก็ได้ชีตเนี่ยก็เน้นมาให้นะยุทธ4ก็ สร้างเสมอภาค สร้างโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษานะครับ มีเป้าหมายต่อไปนี้ผู้เรียนทุกคนได้รับโอกาสและความเสมอภาคในการ เข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ เทคโนโลยีนะ เพิ่มโอกาสเนี่ยแหละที่ผมบอกว่า อายุ4เนี่ยมันก็ออกสอบก็คือเนี่ยแหละ DLTV เนี่ยจะอยู่ในหัวข้อนี้ เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาสำหรับคนทุกช่วงวัย นะครับที่มันอยู่ในจานดำใน อะไร กล่องดิจิตอลทีวีดิจิตอลนั่นแหละ DLTV เนี่ยเกิดจาก 4.2 นะครับ นี่นะครับ เกี่ยวกับสารสนเทศเทคโนโลยีเนี่ยจะอยู่ในความเสมอภาคความเท่าเทียมทางด้านโอกาสนะครับแบบ มันจะมีรายการเรียนแบบ MOOC MOC อะไรเงี้ย เห็นปะ การใช้เทคโนโลยีเข้ามาในการจัดการศึกษาเนี่ยเป็นยุทธศาสตร์ข้อใดนะครับสร้างความเสมอ ภาคนั่นเอง นะครับ รัฐบาลเนี่ยได้มีนโยบายเรียนฟรี 15 ปีอย่างมีคุณภาพ ก็คือเป็น ความเสมอภาคเหมือนกันนะครับเป็นในยุทธ4นะ ชอบออกสอบยุทธ4กับยุทธ1จำให้ดีนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยตั้งแต่สอบมาเนี่ยยังไม่เคยเจอนะครับจิตใต้สำนึกรักสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจพอเพียงอะไรเงี้ย นะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับยุทธศาสตร์ที่5นะครับต่อมาที่6การบริหารจัดการศึกษานะครับ โครงสร้าง นั่นแหละจบข้อสอบก็จะถามเนี่ยการพัฒนาประสิทธิภาพของระบบการศึกษาเนี่ย ที่ยึดโยงโครงสร้างต่างๆเนี่ยอยู่ในยุคที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย จะอยู่ที่ ยุทธที่6ยุทธที่6ก็ไม่ค่อยออกสอบหลักๆเน้นๆก็คือ1กับ4ออกบ่อยนะครับ ต่อมานะครับก็ เป็นการวางเป้าหมาย2ด้าน เป้าหนึ่งก็คือด้านผู้เรียนก็ 3RS 8CS นะครับ2ก็คือเป้าหมายของการจัดการศึกษา aspiration เป้าหมายการจัดการศึกษานะครับ คร่าวๆนะที่เราควรรู้ใน แผนการศึกษา ชาตินะมันจะออกไม่เกินนี้หรอกนะครับที่เหลือมันก็ลึกไปแล้วนะแบ่งเป็น5ช่วง นะ อันนี้อาจจะออกแค่ข้อ2ข้อนะครับ5ช่วงระยะเวลาของแผนการ ศึกษาแห่งชาตินะครับระยะเร่งด่วนก็คือ2061ก็ปีเดียวนะครับไม่ด่วนให้มันรู้ไปนะครับ เนี่ยเห็นปะเนี่ยเป็นระยะเร่งด่วนไอ้ DLTV เนี่ยคือระยะเร่งด่วนนะครับ DLIT DLTV เนี่ยออกสอบประจำนะครับ60ถึง64 5 ปีแรกปฏิบัติตามแผนเนี่ยในยุคปัจจุบันที่เราอยู่เนี่ยก็คือ65ถึง69เนี่ย5 ปีแรก นะครับ การขับเคลื่อนแผนการศึกษาสู่การปฏิบัติคือการสร้างความรู้ความเข้าใจ สร้างความเชื่อมโยง นั่นแหละเกี่ยวกับแผนการศึกษากับแผนการศึกษาแห่งชาติ เนี่ยทรงมันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เป็นดีเทลลึกๆนะ ที่เอามาให้เพื่อนๆดู นะครับนี่นะครับมีมากมายนะครับ เนี่ยเป็นตัวอย่างข้อสอบ ที่มันถามเกี่ยวกับแผนการศึกษาแห่งชาติที่ถามถึงบ่อยอย่างเงี้ย ข้อใดคือบทบาทของครูและผู้บริหารในการมีส่วนได้ส่วนเสียตามแผนการศึกษาแห่งชาติ ครูและผู้บริหารได้รับการประเมินความสามารถ นะครับ อันนี้ถามลึกและยากนะครับข้อนี้ ต่อมานะบทบาทของผู้เรียน learner ผู้เรียนได้เรียนรู้และพัฒนา เนี่ยตามหลักนี่เลย 3R84 นะครับ นะผู้เรียนรู้ได้พัฒนานะครับ ข้อใดคือบทบาท ของผู้เรียนกับการมีส่วนได้ส่วนเสียตามแผนการศึกษาแห่งชาตินั่นเองนะครับ ก็คือผู้เรียนมีส่วนได้ ผู้เรียนได้เรียนรู้และพัฒนานะครับหลักสำคัญเนาะเพื่อนๆต่อมานะครับ บทบาทผู้ปกครองก็มีนะครับในแผนการศึกษาแห่งชาติ บทบาทของชุมชนก็สำคัญเหมือนกัน ต่อมาก็เป็นตัวอย่างแนวข้อสอบจริงที่เคยออกนักวิชาการศึกษานะครับก็คือ ข้อใดคือบทบาทของสื่อมวลชนเกี่ยวกับแผนการศึกษาแห่งชาตินะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าถ่ายทอดเนี่ยจะเป็นครูนะ ถ่ายทอดข้อมูลการศึกษาให้ทันสมัยและถูกต้องจะเป็นครูไม่ใช่สื่อมวลชน นะครับแล้วก็จัดกิจกรรมเรียนรู้ผ่านสื่อและเทคโนโลยีเนี่ย อันนี้ก็เป็นครูนะ นำเสนอตัวอย่างการจัดการศึกษาที่ประสบความสำเร็จเนี่ย สิ่งที่มันสำเร็จแล้วเนี่ย ก็เป็นหน้าที่ของสื่อที่จะหยิบยกไป PR แบบโครงการโรงเรียนพอเพียง1ตำบล1โรงเรียนอะไรเงี้ยที่เป็นข่าวอ่ะอันเนี้ย มาจากอันนี้เลยนะครับ รายงานเกี่ยวกับข้อมูล ของอย่างเป็นกลางอันนี้ก็เอาข้อหลอกนะอันนี้ ข้อสอบจริงจะออกอย่างนี้เลยนะครับ หลักๆก็คือนำเสนอตัวอย่าง ที่ประสบความสำเร็จ คือการนำเสนอตัวอย่างแต่การรายงานเนี่ยมันใช้กับ คำว่ารายงานเนี่ยคือเป็น แบบ เป็นผู้ใต้บังคับบัญชารายงานต่อ หัวหน้าเนี่ยเขาใช้คำว่ารายงานแต่สื่อเนี่ยเขาก็จะไม่เรียกว่ารายงาน นะครับ ต่อมานะครับการจัดการศึกษา องค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ย การประเมินคุณภาพนักเรียนระดับการศึกษาภาคบังคับ RT และ NT เนี่ยมันจะเป็นเด็กป.1 นะที่ชอบออกสอบนะ เราถามเด็กป.1 ประเมินอะไร ชาวบ้านรู้แค่ RT นะครับ แต่ข้อสอบไม่ได้ถาม RT นะ ข้อสอบเนี่ยถามการประเมินความสามารถในการอ่านนะครับป.1 พอป.1 ปุ๊บเนี่ยก็ไป NT ก็จะสอบ ความรู้ความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาตินะครับก็เรียนคณิตกับไทยนะครับ การเรียนระดับคุณภาพแต่เราสามารถดีมากพอใช้ปรับปรุงจัดการ นะอันนี้ไม่ต้องเอาก็ได้นะช่วงโควิด -19 มันไม่ได้เป็นสาระสำคัญ RT นะ ต่อมาป.6 เนี่ยอาจจะเป็น O-NET นะ ถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวพาเพื่อนๆให้ดูนะครับเพราะว่ามันจะออกอยู่แค่นี้ป.6 สอบอะไรนะครับ เนี่ย O-NET ป.6 นะป.6 เนี่ยสอบ O-NET นะครับ แต่หลักๆที่จะชอบสอบชอบจะออกสอบอ่ะนี่ทำให้ดูนะครับว่าป.6 สอบ O-NET นะครับ นะเติม นะครับอาจารย์บางทีอาจารย์อาจจะ ไม่ได้ใส่มาเต็มนะครับ ก็คือสอบ O-NET สอบแม่งเกือบทุกวิชาไอ O-NET อะ จริงๆนะครับเป็นสิ่งที่เราควรรู้นะครับว่า O-NET เนี่ยมันสอบ อะไรบ้างนะครับก็มีม.3 ม.6 ด้วยนะครับ O-NET สอบตั้งแต่ เป็นเด็กแบบเบาะ จน เพื่อนๆ โตอะ จริง นะครับแล้วสอบอะไรบ้างก็ สอบเนี้ยมันสอบแค่นี้เองนะ สอบไทยอังกฤษคณิตวิทย์ แล้วก็ อันนี้ยากหน่อยก็มีสังคมเข้ามาหน่อย หลักๆคือสอบไทยอังกฤษคณิตวิทย์ นะ แต่จริงๆเขาไม่ได้ถามอะไร ลึกนะครับไทยอังกฤษ นะคณิต วิทย์นะครับ อันนี้ทำให้ดูสดเลยนะ คณิตวิทย์ แล้วก็ม.6 สอบสังคมเพิ่มนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็คือม.6 ก็ ส่วนใหญ่คนจะได้คะแนนเยอะสังคมนะ เนี่ยแต่ไอ้4วิชา ด้านหน้าเนี่ยคือพ่อทุกสถาบันนะครับ ต้องพูดคำนี้นะเพราะว่า แม่งโคตรยากเลยนะ ถ้าใครเก่งแค่4วิชาเนี่ยชีวิตเปลี่ยนผมพูดแค่นี้ จริง นะครับ แล้วก็เนี่ย DLTV เนี่ยใช่ไหม อนุบาลม.3 ผ่าน ทีวีดิจิตอล17 ช่องอะไรต่างๆเนี่ยคือเป็นหลัก ตามยุทธ4เป็นความเสมอภาคในการเรียน อันนี้ก็เป็นแค่เขาเรียกว่าเหมือน shortcut มาให้เพื่อนๆดูว่าจุดที่มันน่าจะออกสอบเนี่ยมันจะ อยู่ประมาณเนี้ย จริง แล้วก็การจัดการห้องเรียนเนี่ยก็ออกสอบนะครับว่าการจัดการห้องเรียนที่แบบ เน้น ผู้เรียนมีส่วนร่วมจัดโต๊ะแบบไหน เน้น การเรียนแบบ บรรยายเนี่ยจัดโต๊ะแบบไหนอะไรเงี้ยก็จะมีให้ดูเป็นตัว U เนี่ย ความสัมพันธ์ก็เหมือนให้เพื่อนๆมันคุยกันได้ในรูปแบบตัว U นะครับ เน้นผู้เรียนนะนี่แบบเน้นแบบกระชับมิตรไปก่อนนะครับ ต่อมาเนี่ยแบบฟังคำบรรยายเนี่ยก็จะเป็นแบบ theater ก็จะเป็นโต๊ะวางหน้ากระดานเขาเรียก theater ไปฟังคำบรรยายนะ ภาษาอังกฤษนะครับหลักสูตรการเรียนก็เปรียบเสมือนพวงมาลัย นะครับอันนี้ก็เป็นข้อสอบคร่าวๆที่ ผมยกตัวอย่างมาให้เพื่อนๆดู นะครับสำหรับ แผนไอการศึกษาแห่งชาติ2560ถึง2579นะครับก็ฝากไว้ให้คิด ด้วยนะครับว่าจะสอบเนี่ยยังมีโอกาส กลับตัวทันนะครับถ้าใครไม่อยากสอบ นี่ก็ EP 3 แล้วเนาะเดี๋ยวต่อไปก็ เป็น EP 4 เดี๋ยวจะอัดให้ดู นะครับ สำหรับวันนี้ผมครูบอยสกายก็สวัสดีครับ